รีบดูด่วน
เทสโต้สองรสชาติใหม่ มีขายแค่ที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องเซฟและพี่ซัน มีภารกิจตามล่าหาขนมพิเศษ ที่มีขายบางที่เท่านั้น
และนั่นก็คือเทสโต้ Signature สองรสชาติใหม่ มีรสสเต็กปลาแซลมอน ย่าง แล้วก็รส
สกิมหอม
รส sour cream หัวหอม
อืมพี่ซัน แค่หน้าตากระป๋องก็น่ากินแล้วอะเราไปชิมกันเลยไหม
อืม
บแกะยากขนาดนั้นเลยเหรอ ตีมพูพิงเลย
งั้นเรามาเริ่มงั้นเรามาเริ่มกันที่รสแรกกันเลยรสสเต็กปลาแซลมอนย่าง
กลิ่นหอม
อือหือ ดูสิเขาให้ผงมาเยอะมากเอาเซแอบกินทำไม
อืม
ช่วยพี่รีวิวก่อนลูก เป็นไงบ้าง
โอ้โห ถ้ากลิ่นก็หอมมากเลยพี่ซันหืมสีมันก็สีชมพูเลย หวานนัวด้วย ผมก็เยอะเยอะป้าจะขอวาซาบิกับโชยุหน่อย
โอ้โห
ขออยู่
ลาดลาดเลยปะ
ได้เลยอืม
มันเหมือนปลาแซลมอนเหรอ
อืมเหมือนเลยอืม
รสชาติกำลังดีมีความเค็มความหวาน นิดๆ แล้วก็มีกลิ่นย่างแบบหอมๆ เข้ากันดีมีความกรอบของมันฝรั่งอ่ะเทปไม่พูดหรอ
อ่ะลืม อืมหอมมากเลยตุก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 เรามาต่อกันที่รสชาติซาครีมและหัวหอม รสชาตินี้เป็นรสชาติคลาสสิกที่ทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ
อืมรสชาติมีความนุ่มนวลดี มีความเปรี้ยวจาก sour cream และมีความหอมจากหัวหอมใหญ่ที่ชัดเจนมาก
อร่อย ถูกใจน้องเซฟมากเลยครับ ไม่เปรี้ยวเกินไป มีกลิ่นของ <coughs> มีกลิ่นหอมจางๆ มันใช่เลยครับ
รีมิกเหรอ
เอาละคำไหมอื้อหือ
เป็นไงรีมิก
อืม
เยี่ยม
สรุปเลยนะครับ ทั้งสองรสชาติมีความอร่อยมากจริงๆ แต่ถ้าให้เลือก
น้องเซฟขอเรียก สเต็กปลาแซลมอนย่างครับ รสชาติมันแปลกใหม่และอร่อยลงตัวสุดๆเลย อนาคตถ้ามีรสส้มตำไทย ส่งมาให้น้องเซฟด้วยนะครับพี่เซฟขอบคุณมากเลยนะครับ
ส่วนวิซานขอเลือกรสซาวครีม เพราะมีความหอมและลงตัว รสชาตินุ่มนวล เหมาะกับการกินเพลินๆดูซีรีส์ไปเลย
ใครอยากลองทั้งสองรสชาตินี้ แบบพวกเรา ต้องไปซื้อที่ Big C เท่านั้น เพราะว่ามีขายที่นี่ที่เดียว
และถ้าใครได้ลองรสไหนแล้วชอบรสไหน บ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง safesonshow
โชว์
รัก
เซฟซันโช
ทัน
ช่องอะไร
เลซันโชแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปแบะแบะแบะอื้อหือโอ้โหยังไม่ทันหยิบเลย กินอะไรกัน
คลิปนี้ไม่เลยเหรอ
คลิปนี้กบมันไปอาศัยที่อื่นแล้ว
ฝนไม่ตก
ใช่ผมยังไม่เกิด
อ่ะกินเลย
อืมอืม
แม่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ไม่กินหรอก
ฮะ
ไม่กินหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ให้กินอ่ะ
อร่อยขนาดนั้นเลยนะลูกอร่อยจริงๆนะฮะ
อ่ะไม่ให้หรอกอืมอืมไม่กินอืม